สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทุกคนนะครับ วันนี้เรามาพบกันในวันพฤหัสบดีที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้เป็นการเรียนออนไลน์ในครั้งที่สองนะครับ วิชาคณิตศาสตร์นะครับ อ่า ครั้งก่อนนะครับ คุณครูได้สอนเรื่องการหาผลรวมของมุมภายในของรูปหลายเหลี่ยมนะครับ วันนี้คุณครูจะมาขึ้นเรื่องใหม่ก็คือการหาอะไรครับ ความยาวรอบรูปของรูปหลายเหลี่ยมนั่นเองนะครับ วิธีการหาเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันเลยนะครับ การหาความยาวรอบรูปของรูปหลายเหลี่ยมก็มีวิธีการหาที่ไม่ได้ยากเลยนะครับ ถ้านักเรียนเป็นไงครับ ต้องรู้จักอะไรครับ รู้จักว่ารูปรูปนี้เป็นรูปกี่เหลี่ยมนะครับ มีด้านกี่ด้านนะครับ ถ้าเรารู้จักเราก็สามารถที่จะหาได้ แล้วก็รู้ต้องรู้อะไรครับ ความยาวด้านของมันนั่นเองอ่ะมาดูข้อที่ตัวอย่างข้อที่หนึ่งที่ครูจะให้ดูนะครับ ข้อนี้นะครับคุณครูวาดรูปของรูปหลายเหลี่ยมรูปหนึ่งมานะครับ แล้วก็จะมีกำหนดความยาวด้านของแต่ละด้านมาให้เรานะครับ สังเกตนะครับว่ามันจะมีสัญลักษณ์พวกนี้อยู่ที่รูป อย่างแรกเลยครับ นักเรียนต้องรู้ว่ารูปนี้รูปนี้เป็นรูปกี่เหลี่ยม เอาลองมานับดูนะครับ เอาเริ่มนับเป็นด้านกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่า เป็นรูปเจ็ดเหลี่ยมนะครับ เราก็เขียนว่าความยาวรอบรูปของรูปเจ็ดเหลี่ยมนะครับ อ่า มันมีชื่อของมันด้วยครับ อ่า เราเรียงจาก A แล้วกันนะครับ A B A B C D E F G นะครับ ความยาวรอบรูปของรูปเจ็ดเหลี่ยม A B C D E F G นะครับ เราจะหาความยาวของมันยังไงนะครับ เอามาดูที่ด้านครับ เขาบอกความยาวด้านมาให้เรา แต่นักเรียนดูนะครับว่ามันมีสัญลักษณ์ที่เกิดขึ้น อ่ะ เรามาเริ่มที่ด้านเล็กๆตรงนี้เลยครับ เห็นไหมนักเรียนว่ามีสัญลักษณ์ตรงนี้เกิดขึ้น เห็นไหมครับ หนึ่งวา ตรงนี้มีความยาวตรงนี้แค่นี้นะครับ มีความยาวหนึ่งวา ครูมีสัญลักษณ์ให้ตรงนี้นะครับ หนึ่งวาตรงนี้มันจะมีค่าเป็นไงครับ มันก็จะเข้าเท่ากับตัวนี้ครับ เมื่อมีสัญลักษณ์ตรงนี้เกิดขึ้นมาเห็นไหม หนึ่งวาตรงนี้ คุณครูจะไม่เขียนหนึ่งวาฝั่งนี้ครับ ครูจะใช้สัญลักษณ์แทน โดยใช้ขีดหนึ่งขีดแทน แสดงว่าอะไรครับ แสดงว่าความยาวตรงนี้กับตรงนี้มันไงเท่ากัน อันนี้คือความยาวด้านของด้านที่หนึ่งที่มันมีความเท่ากันนะครับ ต่อไปความยาวด้านของด้านที่สองก็ตรงนี้ครับ ตรงนี้มีความยาวห้าวาจากตรงนี้จุด F เส้นส่วนของเส้นตรง F E ตรงนี้มีความยาวห้าวานะครับ ซึ่งมันก็ จะเท่ากับด้านนี้นะครับแต่ครูจะไม่เขียนห้าวาตรงนี้ครูใช้สัญลักษณ์แทนในการเท่ากันของด้านที่สองมีมีด้านเท่ากันสอง สองคู่แล้วนะอันนี้คู่หนึ่งอันนี้คู่หนึ่ง คู่ที่สามครับมีความยาวด้านนี้กับด้านนี้ครับฝั่งนี้มีความยาวเจ็ดวานะครับใช้สัญลักษณ์แทนความยาวที่เท่ากันของด้านที่สามนะครับคู่ที่สามนั่นเองก็จะเท่าฝั่งนี้นะครับ ครูจะไม่เขียนเจ็ดวานะครับครูจะใช้สัญลักษณ์แทนแต่ฝั่งนี้จะไม่มีคู่คือมันมีด้านเดียวที่ความมีความยาวไม่เหมือนเขาไม่ไม่ไม่เท่ากับกับด้านอื่นเขามันก็อยู่ตรงนี้เราก็ไม่ต้องไปเขียนอะไรมันนะครับก็ทิ้งไว้แบบนี้นะครับวิธีการหาความยาวรอบรูปความยาวรอบรูปหมายความว่าไงเราต้องหาความยาวตามเส้นของมันครับ ถ้าเราเอาเชือกวัดนะครับแล้วก็วัดไปเรื่อยๆตามเส้นแล้วเราก็วัดความยาวของเชือกก็จะได้ความยาวรอบรูปของเชือกนะครับอันนี้เป็นวิธีจริงที่เราได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันครับแต่ว่าถ้าเราหาด้วยโจทย์คณิตศาสตร์นะครับดูจากรูปเราสามารถที่จะเอาอะไรครับจำ ความยาวด้านแต่ละด้านมาไงมาบวกกันเองมาบวกกันเองดังนั้นข้อนี้ก็ หาได้จากอะไรครับเอาเริ่มต้นจากตรงนี้ก่อนนะครับความยาวด้านแต่ละด้านมาบวกกันเองหมายความว่าเอาสี่ตรงนี้ครับมาบวกกับฝั่งนี้เป็นอะไรครับ เจ็ดตรงนี้เป็นอะไรครับ หนึ่งวานะครับหน่วยเป็นวานะครับฝั่งนี้ เท่ากันก็คือมีความยาวห้าวานะครับแล้วก็บวกกับฝั่งบนคือห้าวา บวกกับฝั่งนี้คืออะไรครับห้ามลืมนะครับต้องครบทุกด้านเจ็ด วานะครับ อันนี้เราทำแล้วเริ่มต้นหมดแล้วครับครบไหมครับเจ็ดด้านครบเจ็ดเหลี่ยมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดครบทั้งเจ็ดด้านเราก็นำมารวมกันก็จะได้ความยาวรอบรูปของรูปนี้นี่เองนะครับอ่ะเรามาบวกสิครับเจ็ด แปด เก้า เก้าบวกห้าเป็น สิบ เก้าบวกเก้าบวกสี่นะครับเป็นเท่าไหร่ครับสิบเก้า สิบเก้าบวกเจ็ดเป็นยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกสี่เป็นสามสิบอ้อได้สามสิบอะไรครับ วานี่ข้อนี้ก็จะตอบว่าความยาวรอบรูปของรูปเจ็ดเหลี่ยม A B C D E F G มีความยาวรอบรูปเท่ากับสามสิบวานั่นเองเห็นไหมครับว่ามันไม่ได้ยากเลยนะครับอ่ะต่อไปเป็นตัวอย่างที่สองนะครับรูปนี้เป็นรูปอะไรครับอ่ะเราช่วยกันนับนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเป็นความยาวของรูปอะไรครับหกเหลี่ยมนะครับ ความยาวของรูปหกเหลี่ยมปทรจฉบนะครับเอาตามนี้เลยนะครับความยาวของรูปปทรจฉบหาได้จากเหมือนเดิมครับเราก็หาความยาวของมันแล้วนำมารวมกันเองอ่ะอันนี้โจทย์กำหนดมาให้เราก็คือมีความยาวเป็นหน่วยเป็นอะไรครับเซนติเมตรนะครับนั่นเห็นขีดไหมครับเนี่ยขีดความยาวด้าน ด้านอันหนึ่งที่มันยาวเท่ากันคือหนึ่ง มันจะมีหนึ่งตรงไหนบ้างครับหนึ่งตรงนี้มีหนึ่งตรงนี้มีหนึ่งตรงนี้แสดงว่าไงครับแสดงว่าความยาวพวกนี้เป็นไงครับเท่ากันกับด้านนี้เลยครับก็คือสี่อะไร ตรงนี้เป็นสี่เซนติเมตรหมดเลยนะครับตรงนี้สี่ นักเรียนเขียนกำหนดไปในรูปก็ได้นะครับนักเรียนจะได้ทราบนะครับ ต่อไปครับ หมดย่างหมดแล้วที่เป็นขีดๆที่มันเท่ากันหมดแล้ว ต่อไปขีดสองครับ ด้านที่สองที่มีความยาวก็จะมีด้านนี้ที่มีความยาวเท่าไหร่ครับห้าเซนติเมตร แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นอะไรอีกครับ เท่ากันครับห้าเซนติเมตรเหมือนกัน ครบหรือยังอ่าฝั่งนี้ครับ ไม่เท่าเขาครับ แต่มีความยาวเท่ากันคือหก แต่มีความยาวคือหน่วยหกเซนติเมตรนั่นเอง ดังนั้นคู่นี้ไม่มีคู่ก็ไม่ต้องมีขีดนะครับ ขีดเฉพาะอันไหนที่มันเท่ากันนะครับ เราอาจจะจัดลำดับอันไหนก่อนก็ได้ครับ อาจจะเอาห้าเป็นขีดหนึ่งขีดก็ได้นะครับ แล้วเอาสี่เป็นขีดที่สองก็ได้นะครับอ่ะ คราวนี้เราก็นำผลบวกความยาวด้านแต่ละด้านมารวมกันเองอ่ะเริ่มต้นจากตรงไหนดี เอาหกแล้วกัน ก็จะเป็นหกบวกกับฝั่งนี้คือสี่ บวกกับฝั่งนี้คือ ห้า สี่บวกกับ ห้าแล้วก็บวกกับอะไรครับสี่ครบไหมความยาวของรูปหกเหลี่ยมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกครบครับความยาวเป็นเท่าไหร่ลองรวมกันสิครับอ่ะ สิบ อ้าวจับคู่แบบนี้ครับสิบ สิบเป็นยี่สิบเหลือสี่เป็นแปดอ้าวยี่สิบแปด ยี่สิบแปดอะไรครับหน่วยเป็นอะไร เซนติเมตรนะครูเขียนย่อนะครับหน่วยเป็นเซนติเมตรดังนั้นรูปนี้เป็นรูปอะไรครับหกเหลี่ยมปทรจฉปชบนะครับหาได้จากนำความยาวด้านแต่ละด้านมารวมกันได้ความยาวเท่ากับยี่สิบแปดเซนติเมตรนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่สองนะครับในการหาความยาวรอบรูปของรูปหลายเหลี่ยมนะครับจะเป็นรูปสิบเหลี่ยมสิบเอ็ดเหลี่ยมสองเหลี่ยมเราก็สามารถหาได้โดยการอะไรครับเอาความยาวด้านของมันมารวมกันนั่นเองนะครับเป็นวิธีการที่ไม่ได้ยากเลยใช่ไหมครับนักเรียนทำได้อยู่แล้วนะครับดังนั้นวันนี้นะครับเอามีนิดนึงเพิ่มเติมนิดนึงครับกรณีที่เป็นรูปหลายเหลี่ยมที่มีความยาวด้านเท่ากันทุกด้านล่ะครับหมายความว่าไงเช่นรูปแปดเหลี่ยมที่มีความยาวด้านทุกด้านยาวสี่ นะครับวิธีหาตรงนี้เราไม่ต้องไปบวกกันให้เสียเวลาครับเรารู้อยู่ว่ามันมีทั้งหมดแปดเหลี่ยม ยาวด้านละสี่เราก็เอาแปดไปคูณสี่เลยก็จะได้เป็นคำตอบความยาวรอบรูปของรูปที่เป็นลักษณะของรูปหลายเหลี่ยมที่เป็นอะไรครับที่เป็นด้านเท่ากันทุกด้านนะครับอย่างนี้ก็จะช่วย ย่นระยะเวลาในการทำให้เร็วขึ้นนะครับวิธีคิดที่เร็วขึ้นเองดังนั้นวันนี้คุณครูมีการบ้านมาให้ทำนะครับสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะครับอ่ะ การบ้านนะครับให้นักเรียนไปทำแบบฝึกหัดที่ เจ็ดจุดสี่ นะครับ เจ็ดจุดสี่ นะครับเป็นการหาอะไรครับความยาวรอบรูปของรูปหลายเหลี่ยมนะครับหาความยาวรอบรูปนะครับเมื่อนักเรียนวัดก่อนโดยใช้ไม้บรรทัดของนักเรียนนี่แหละครับวัดเป็นหน่วยของมันครับ หน่วยน่าจะเป็นหน่วยเซนติเมตรนะครับวัดมามีทั้งหมดอยู่แปดข้อด้วยกันสองหน้านะครับหน้าที่สี่สิบเอ็ดกับหน้าที่สี่สิบสองนะครับเมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะครับให้นักเรียนถ่ายรูป เมื่อทำเสร็จแล้วให้เรียนถ่ายรูปนะครับสองหน้านะถ่ายรูปเสร็จแล้วส่งมาในลิงก์นะครับ แบบส่งงานนะครับเดี๋ยวครูจะแนบไปกับครูประจำชั้นนะครับให้นักเรียนสามารถเข้าไปกรอกชื่อกรอกชั้นแล้วก็แนบไฟล์รูปภาพที่นักเรียนใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายนะครับครูจะเช็คชื่อตามคนที่ส่งงานนะครับเช็คงาน นะครับอ่าโอเคสำหรับวันนี้ครูก็มีการบ้านมาให้ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวทำเดี๋ยวครูจะรอตรวจนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ก็จบการ สอนนะครับการหาความยาวรอบรูปเพียงเท่านี้เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาเรียนเรื่องการอะไรครับหาพื้นที่นะครับว่ามันจะแตกต่างจากการหาความยาวรอบรูปยังไงนะครับเดี๋ยวครั้งหน้าเจอกันนะครับสวัสดีครับ